พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับคุณกอล์ฟ
สวัสดีครับพี่เนต ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<chuckles> ก็เรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวคุณก๊อฟช่วยพี่เนตรเสียงดังอีกนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ตอนนี้ชัดไหมครับ
ตอนนี้ใส่ small talk หรือเปล่าฮะ
ไม่ได้ใส่ครับ
โอเคเนาะก็ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์มันเสียงเบาไปก็พยายาม พูดเสียงดังๆไว้เนาะ
ครับ
ต้องถามก่อนเลยคุณก๊อฟมาครั้งแรกในวันนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านครับแถวบางแคครับ
อยู่แถวบางแคเนาะก็ต้องบอกว่าแถวบางแคอากาศ เช้าๆค่อนข้างดีไหม
ก็เย็นเล็กน้อยครับ
อืมเย็นเล็กน้อยเนาะแต่ว่าก็รู้สึกได้ถึงความเริ่มจะหนาวใช่ไหม
ครับสัมผัสได้เล็กๆ
เออ
<chuckles>
ครับเดี๋ยวผมต้องคุยกันนิดหนึ่งคุณก๊อฟเนี่ยเท่าที่คุยกับผมมาเนี่ยคุณก๊อฟที่บ้านเนี่ย สะสม เกี่ยวกับของโบราณ
อ๋อครับเป็นของตกทอดจากคุณพ่อครับ
อืม นะฮะก็เป็นสิ่งต่างๆที่เรียกว่าของโบราณเลยดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับส่วนใหญ่จะมาจากสปปลาวครับแล้วก็
เออ
ฝั่งล้านนาล้านช้าง
อืม
ครับ
เนี่ยฮะแล้วก็เรื่องของ
<chuckles>
คุณก๊อฟเนี่ยยังมีต่อนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเวลาเหลือผมจะให้คุณก๊อฟถ่ายทอดอีกสักเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยชื่อเรื่องว่ากินไม่แบ่ง มันเป็นยังไงครับคุณก๊อฟเชิญเลยครับ
ครับ ก็เรื่องเนี้ยครับ จริงๆวันเนี้ยโทรมาเล่าให้เป็นอุทาหรณ์ของนักดื่มนะฮะว่าอย่าลืมทำกิจกรรมบางอย่าง
อืม
แล้วก็ ผมมานั่งนึกดูแล้วผมก็ยังนึกโมโหผีไม่หายเลย <chuckles> นะฮะ
เออ
ก็ เรื่องมันมีอยู่ว่าสักช่วงประมาณปีที่แล้วอะครับ
ครับ
ช่วงนั้นที่ทำงานแฟนผม เขาก็จะหาที่เที่ยวกัน
อืม
ในความรู้สึกของผมตอนนั้นน่ะผมไม่อยากไป
ครับ
เหมือนผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะเจออะไรไม่ดี
อืม
ทีนี้เขาก็ไปหากันจะไปที่ไหนดีเที่ยวไหนดี
ครับ
สุดท้าย เหมือนแฟนผมบอกว่าเนี่ย แก๊งเขาอะหาได้แล้วที่หนึ่ง
อืม
สวยมากเลย ผมอะ ก็ด้วยความที่มีลางสังหรณ์ผมก็เลยถามว่าได้ที่พักที่ไหน
ครับ
แฟนผมก็บอกเฮ้ยอย่าไปค้นหาเลยไม่มีอะไรหรอก
อืม
เป็นสถานที่ อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
ก็เป็นพูลวิลล่า
อืม
หลังหนึ่ง ซึ่งผมอะตอนนั้นน่ะผมจะ search หาก่อนไปผมต้องเช็กก่อนเพราะว่ากลัว
ครับ
ทีนี้ วันนั้นน่ะอ๋อโอเคอาๆไว้ใจแฟนผมก็แบบอย่าคิดมาก อา ผมแต่ผมตะหงิดๆแล้วว่าต้องโดนแน่ๆอะไรบางอย่าง
ครับ
ครับ ก็ ถึงวันเดินทาง จริงๆอะผมอะจะขับรถ สขับรถไปใช่ไหมครับ
อืม
แต่ช่วงนั้นน่ะผมรู้สึก ทำงานมาเหนื่อยๆก็เลยแบบอะติดรถพี่เขาไปไม่ได้ขับ ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรไม่เหนื่อยแล้วได้นอนพัก
ครับ
พอไปถึงที่พักอะครับ อธิบายก่อนที่พักมันจะเป็นลักษณะคือ ตรงกลางจะเป็นสระว่ายน้ำ
ครับ
ครับแล้วก็ขนาบข้างด้วย อาคารที่พักซ้ายขวา
อืม
ครับ เหมือนพูลวิลลาทั่วไปเลยมีแบบ มีอะไรนะมีห่วงยาง
เออ
สนุกๆอะไรเงี้ยพวกผมก็เตรียมแล้วเต็มคาบเลยว่า
ครับ
งานนี้บันเทิงแน่นอนเครื่องเสียงพร้อม
เออ ครับ
เหล้ายาปลาปิ้งพร้อม
อืม
แต่พอผมไปถึงอะพี่มันก็ เอ๊ะพอผมไปถึงปุ๊บ อยู่ดีๆผมก็รู้สึกคลื่นไส้
อืม
พอก้าวเข้าไปมันแล้วมันก็อับ
ครับ
ๆ คราวนี้ไม่ไหวแล้ว ผมก็ ไปหายาแก้อาเจียนกิน
เออ
แล้วผมก็ ตีตัวออกห่างเพื่อนเลยบอกว่าเฮ้ย ถ้าจะเอากันตั้งแต่หัววันเนี่ยจะกินน่ะตรงริมสระน้ำอะจัดการเลยนะ
เออ ครับ
ไปนอนก่อน แบบว่าบอกเพื่อนว่าเออวันนี้กูแปลกๆว่ะแล้วผมก็กินยา
อืม
แล้วผมก็ขอตัวขึ้นห้องไปนอน
ครับ
แต่ระหว่างที่ผมนอนน่ะครับ มันมีอะไรมันมีความรู้สึกแปลกๆตรงริมผนัง
เออ
ผมนอนอยู่ชั้น2
ครับ
มันเหมือนมีใครมาดันผนัง
เออ
กึกๆกึกๆเอ๊ะตอนนั้นด้วยความเหนื่อยด้วยผมก็หงุดหงิดด้วย ผมก็นึกว่าเพื่อนผมมาแกล้ง
ครับ
ผมว่าเดี๋ยวเจอกันออกไปด่าสักหน่อยสิ แม่งยิ่งเหนื่อยๆ
เออ
เอ๊ะมันไม่มีใครนี่หว่าแต่ผมก็แบบ <tsk> เอาไงดีวะผมก็ลอง เปิดม่านดูแล้วก็ชะโงกไปดู
ครับ
ข้างล่างมันเป็นแท็งก์น้ำอะครับ
เออ
เอาแล้ว โอเคชัดแล้วผมเห็นเป็นเงาสีดำ
โอ๊ย
<chuckles> ซึ่ง อันเนี้ยมันเป็นสูตรสำเร็จเวลาผมเจอคือ พี่เนตรเคยเห็นสีดำที่มันเป็น Super Black ไหมครับ
เออมันเหมือนมันดำกว่าความมืด
ใช่มันดำกว่าความมืดทั่วไปแล้วขอบมันจะชัดเป็นรูปร่างคน
เออ เออ ครับ
ผมก็มองลงไปผมเห็นเงาดำ ชะโงกหน้ามาจาก แท็งก์น้ำ
เออ
แล้วก็แวบกลับไปที่แท็งก์น้ำเหมือนเขาเล่นจ๊ะเอ๋กับผมอะครับเออ
เออ เออ
<chuckles> ทีนี้
โอ๊ย
เอาแล้วผมก็เออๆอาผมก็นึกในใจอ้าวไม่เป็นไรขอนอนก่อนวะ
ครับ
คือไม่มีอารมณ์เล่นด้วย
อืม
ผมก็กลับไปนอน แล้วพอสักประมาณช่วง5 โมงอะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปซื้อกับแกล้ม
ครับ
ที่ตลาด โต้รุ่งแถวนั้น
อืม
ก็เราก็ไปซื้อตลาดซื้อของในตลาด ซื้อเหล้ายาปะปิ้งกัน
ครับ
แล้วผมก็เดินไปซื้อพวงมาลัย มาพวงหนึ่งกะว่าจะมาเคลียร์
อืม
วันแล้วก็หวังว่ามันคงจะไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
พอผมกลับมาถึงที่พักผมก็เอาพวงมาลัยไปไหว้ที่หน้าบ้าน
อืม
แล้วก็บอก อะ หวังว่าตอนแรกผมก็คิดว่าแค่นั้นน่ะพอใจ
ครับ
ทีนี้ผมก็เลยอะไม่เป็นไรผมก็คิดว่าเคลียร์แล้ว ก็ด้วยความที่ไปเที่ยวกันอะครับ มันจะมีกลุ่มคนอยู่อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับมันจะมีพวก สายจี๊ด
เออ
ก็คือผม <chuckles> แล้วก็อีกคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
มันจะเป็นแก๊งพวกตัวแสบอะตัวจี๊ดอะเปิดเพลง
อา ซ่าๆซ่าๆกันหน่อยเออครับ
ผมก็รับบทดีเจเลย
ครับ
ผมก็ซัดกันเต็มคาบแล้วมันจะมีน้องอยู่คนหนึ่ง
อืม
เป็นน้องสาย healthy สายสุขภาพ
ครับ
เป็นเด็กดีครับพี่
อา
น้ำไม่เล่น แต่ดื่มดื่มเล็กน้อย
เออ
ทีนี้เราก็ วันนั้นก็ ดึกๆแล้วแต่มันก็เป็นที่น่าแปลกอยู่ว่า เอ๊ะทำไม ที่พักเรามันเปิดเพลงขนาดเนี้ย ไม่มีใครมาด่าเราเหรอ
อืม
ไม่มีใครร้องเรียนเหรอ คือวันนั้นเปิดกันสนั่นมากเลยพี่
ครับ
แล้วแบบกินกันกระโดดน้ำกันตู้มต้ามโวยวาย
อืม
เราก็กินไป ผมตงิดไว้ก่อนว่าเฮ้ย มันแปลกๆอยู่นะ ทำไมมันโซนนี้มันว่างๆจังเลยอะ
เออๆครับ
พอเรากินกันไปสักพักหนึ่งอะครับสักประมาณ เที่ยงคืน อย่างที่เรารู้กันนะครับ
ครับ
เวลาไปกินอะไรกันอย่างเงี้ยคนที่จะซวยคือจะโดนเนี่ยมักจะเป็นคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไอ้พวกตัวจี๊ดมักจะรอด
เออ
ทีนี้ เราก็กินกันนะครับพี่อยู่ดีๆน้องสายสุขภาพคนเนี้ย
ครับ
เรียกเขาว่าน้องน้องดีแล้วกัน
เออ
อยู่ดีๆน้องดีเขาอะครับ เขาก็ชัก
เฮ้ย
ตาค้าง
หมายถึงว่าอยู่ดีๆก็ชักขึ้นมาเฉยๆอย่างเงี้ย
เหมือน ผมอะเคยเห็นคนที่ชักเป็นลมบ้าหมูแล้ว
เออ
อันเนี้ยผมเคยเห็นแล้วผมเอาอะไรไปดไปกันเขากัดลิ้นเนี่ยเคยเห็น
ครับครับ
แต่คนที่ เมาอะครับด้วยความที่เราก็กินมากัน
อืม
โอ้โฮผมกินมาจนพรุนแล้วแต่ยังไม่เคยเจอคนที่เมาแล้ว ชักตาเหลือก
เออ
แล้วก็อ้วกเละเทะ
ครับ
ไปหมดอ้วกไม่หยุดเลยพี่เหมือนเขาหนาวอะพี่
เออ เออ
สั่นๆๆๆๆๆทีเนี้ย ตอนนั้นน่ะพี่มันฉุกละหุกแล้ว
ครับ
เพราะว่าเรา <tsk> ตอนนั้นน่ะในใจอะกลัวน้องเขาตาย
เออ
เพราะถ้าน้องเขาตายอะ พวกเราซวยแน่นอน
เออเออ
ทีนี้ เขาก็อุ้มน้องไปที่โซฟา
ครับ ครับ
แล้วผมอะตอนนั้นไม่สนุกแล้วเพลงเพลิงปิดหมดเลยทุกคนสลดเลย
เออ
ก็อะน้องน้องกลุ่มหนึ่งเขาก็ดูแลไป
อืม
ส่วนผมอะ กับพี่อีกคนหนึ่ง ไม่รู้ทำไง เราช่วยไม่ได้อะ
ครับ
แต่ตอนนั้นเราก็ยังกินกันอยู่
เออ
เอ๊ะผมก็นั่งนึกในใจ อะไรวะทำไมอยู่ดีๆ น้องมันเป็นอย่างงี้วะ
เออ
ผมก็เพ่งไปที่แท็งก์น้ำ
ครับ
ตอนนั้นพวกเรากินกันตรงริมสระว่ายน้ำอะครับ
เออ
อะพอผมเพ่งไปเสร็จ ผมก็เห็นเงาดำอันนั้น
โอ๊ยเออขนลุกว่ะ ครับ
<chuckles> โผล่หน้ามาเหมือนโผล่จากแท็งก์ท่าเดิมเลยครับพี่โผล่เหมือนจ๊ะเอ๋อะ
เออ เออ
โผล่มาหาผมแต่เงานั้นน่ะ เป็นเงาดำที่ผมดูออกว่าเป็น น่าจะเป็นลุง
เออ คนเดิมเปล่า
ผมว่าคนเดิม
เออ
แล้วทีเนี้ยมาตามสูตรเลยเวลาผมเจออะ จะเหมือนเราจะพูดกับเขาโดยไม่เปิดปากอะครับพี่
เออๆ
เขาก็บอกกับผมว่า เขาขึ้นมึงขึ้นกูกับผมนะพี่เขาบอกว่า
ครับ
พวกมึงเนี่ยนะ ใจดำ
เออ
มึงรู้ไหมกูเห็นมึงกินน่ะกูก็อยากกินเหมือนมึงนั่นแหละ
โอ๊ย
มึงไม่มีน้ำใจจะแบ่งกูเลยเหรอ
เออ ครับ
<chuckles> พี่ตอนนั้นผมเมาไง
เออเออ
เฮ้ยซวยแล้ว แต่แล้วผมก็โมโหเขาด้วยนะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะผมก็เหมือนผมพูดกลับไปอะพี่ว่า
อืม
เฮ้ยทำไมต้องขึ้นมึงขึ้นกูวะ
ครับ
เออแบบบอกดีๆไม่ได้เหรอ
อืม
เออแล้วที่น้องมันสั่นเพราะมึงใช่ไหมแบบ ผมก็บอกว่าแล้วมึงต้องไปทำน้องมันทำไมวะทำไม
เออ
ไม่มาบอกดีๆทีนี้
ครับ
แต่ผมอะก็เลยคุยกับพี่ที่นั่งกินด้วยกันน่ะครับ
ครับ
ผมเล่าให้แกฟังตรงนั้นเลยแต่แกไม่เห็น
เออ
แกบอกเฮ้ยเออว่ะ ก๊อฟ จริงๆก่อนเรากินเราต้องสาดเปล่า
อืม
จริงๆเราต้องรินสักฝาหนึ่งสาดสาดก่อน
ครับ
ใช่มันเป็นประเพณีอะครับพี่วันนั้นลืมปกติไปกินร้านเหล้าเราก็สาด
เออๆๆ ครับ
อาผมก็เลย เอาเหล้าอะครับเทใส่ฝาฝาหนึ่ง
อืม
เดินไปตรงแทง แต่ตอนนั้นน่ะเงาเขาหลบไปแล้ว
ครับ
ผมก็เดินไปสาดแล้วก็บอกลุง อยากกินก็มากินนะ
อา
อย่ามาทำน้องมันเลย
ครับ
ทีนี้พอผมสาดเสร็จ แล้วผมก็กลับอะครับพี่
อา
อีกสักประมาณ ไม่ถึง5นาทีมั้งพี่น้องมันดีขึ้นอะครับ
เออ โอ๊ย
มันหายชักเลยแล้วมันก็หายหนาว
เออ เออๆ
ทีนี้เหตุการณ์ระทึกขวัญมันก็ผ่านไป
ครับ
คือวันนั้นก็ ว่าแล้วไม่อยากมามาก็ต้องมานั่งเจอ
อืม
เพราะจริงๆอะผมเห็นแต่ผมไม่อยากเห็น <chuckles>
ครับเข้าใจ
คือเห็นแล้วเห็นดีๆมันก็ยังโอเค
เออ
มาเข้าฝันอะไรมันก็ยังพอได้แต่มาเห็นแล้ว มารังแกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเค
ครับ เออ
ทีนี้คืนแห่งความวุ่นวายมันก็ผ่านไป
ครับ
ตอนเช้า ผมก็ไปกินบุฟเฟต์ของที่พูลวิลลานั่นนะครับ
อา
เอ๊ะทำไมคนมันเยอะ
ครับ
ผมก็กิน ผมก็เลยเดินชะโงกหน้าไปดูอีกฝั่งหนึ่งอะครับพี่ โอ้โฮ คนจองเต็ม <chuckles> เกือบทุกห้อง
หมายถึงว่าไอ้ที่เราพักเนี่ยไม่มีใครเลยแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคนเต็มแน่นเลย
ไม่มีเลยพี่ ใช่
เออ
ครับ
ครับเออ
เนี่ยแหละครับที่ผมถึงแบบตั้งชื่อเรื่องว่ากินไม่แบ่ง
ๆครับ อ๋อแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราเดินทางกลับเลยใช่ไหม
ใช่ครับกลับเลย
เออๆเนี่ยเดี๋ยวพี่เนตรถามนิดหนึ่งดิคือตอนที่น้องมันชักอะครับน้องคนนั้นน่ะเขาชักอะเนาะแล้วเขาได้บอกเราไหมว่าเขาเจออะไรหรือยังไงๆ
โอ้โฮตอนนั้นน้องมันไม่มีสติเลยครับพี่
อืม
พูดไม่ได้เลยอะแบบ
ครับ
อ้วกอย่างเดียว
ไม่แล้ว
คืออ้วกนี่แบบ
หลังจากที่เขาฟื้นมาเนี่ยเขาได้เล่าให้เราฟังไหมว่าเขาเจออะไร
ท่วมเลย อ๋อผมถาม
เออ
น้องมันบอกว่ามันหนาว
เออ
คือมันหนาวแบบ level ที่แบบเข้ากระดูกอะครับพี่
เออ
แบบ อาการเหมือนเราเป็นไข้แล้วเราห่มผ้าเท่าไรมันก็ไม่หายหนาวมันหนาวจากข้างใน
ครับ อืม แล้วอยู่ดีๆก็
ซึ่ง
รู้สึกชักไปเลย
ชักไปเลยพี่ชักตาตั้งเลยน้ำก็ไม่เล่น
เออ เออ โอ้โฮ
แล้วเป็นคนสายสุขภาพด้วยพี่วิ่งทุกวัน
อืม ครับ
<chuckles>
เออ
ไอ้พวกผมอะไอ้พวกตัวจี๊ดอะพุงพุ้ยแบบโอ้โฮ
นะครับ เออๆๆครับ
<chuckles> ไม่เป็นอะไรอะเออใช่พี่
คือก่อนอื่นเลยนะก่อนที่จะสรุปเรื่องกันเนี่ยต้องบอกว่าการที่ไปดื่มไปกินไปเที่ยวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าไปส่งเสียงดังถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีนักเนาะน้องก๊อฟเนาะบางทีก็อาจจะไปรบกวนคนอื่นเข้าแต่ว่าเหตุการณ์นี้มันผ่านมาแล้วแล้วก็เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าเราก็อาจจะเป็นวัยรุ่นคึกคะนองแต่ว่าพอเราโตมาสักพักมันก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้แล้วแต่พี่นี่จะถามว่า
ใช่
น้องก๊อฟเป็นคนที่มีเซนส์ใช่ไหม
มี ผมจะเห็นก็ต่อเมื่อยามคับขัน กับ
อืม
เห็นแบบ เห็นแบบปุ๊บปั๊บ
ครับ
รับโชคอะไรเงี้ยครับพี่อยู่ดีๆจะเจอก็โอ้โฮโดนเลยอย่างเงี้ย
เออๆๆ ครับ เอางี้เดี๋ยวพี่จะถามสักนิดหนึ่งเพราะว่าพี่ได้คุยกับน้องกอล์ฟเบื้องต้นแล้ว น้องกอล์ฟพูดถึง กระจกบานหนึ่งที่อยู่ในบ้านน้องกอล์ฟตอนนี้ เป็นกระจกที่ เป็นไม้สักโบราณใช่ไหม
เป็นไม้สักโบราณขนาบข้างด้วยเทพพนม
เออ ครับ
สูงเท่าตัวผมผมสูงประมาณ172
โอ้โฮ เออ แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรกับกระจกบานนี้ครับ
อ๋อครับมา ก็บานเนี้ยคุณพ่อผมแต่ก่อนแกทำ ขายเครื่องจักรกับสปปลาวอะครับ
ครับ อืม
เวลาแกไปแล้วแกก็กลับมาสักพักก็จะมีรถ เอาพวก งานไม้ อะไรอย่างเงี้ยกลับมา
อืม
มาส่งที่บ้าน
ครับ
แล้วก็เก็บ ทีนี้กระจกบานเนี้ยครับ ผมเห็นตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
แล้วบานเนี้ย ตอนที่อยู่บ้านเก่าจะอยู่ตรงหิ้งพระ
ครับ
ด้วยความที่คุณพ่อของผมอะ จะตื่นมาสวดมนต์ทุกวัน
อืม
ช่วงตี 4
ครับ
แกจะทำอย่างเงี้ย ต่อเนื่องเป็นนิสัยเลยนะ
อืม
จะทำอย่างเงี้ยมา30-40ปีแล้ว ทีนี้พอย้ายมาบ้านใหม่ ผมก็เอากระจกบานเนี้ยไปไว้ตรงบันได
ครับ
ตรงหิ้งพระเราก็ไม่ได้เอากระจกไปวาง
อืม
ทีนี้เราผมก็ใช้ชีวิตปกติแหละ
ครับ
ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะเนาะด้วยความที่จริงๆอะผมเป็นคนรุ่นใหม่อะพี่ผม
เออ
ผมก็แบบใช้แต่เทคโนโลยีอะผมไม่ค่อยศึกษาอะไรเท่าไร
ครับ เออ
คืออยู่ดีๆวันนั้นน่ะครับผมนอน
อืม
แล้วก็ช่วงประมาณ ใกล้ๆเช้าอะครับ ผมจะเหมือน ครึ่งหลับครึ่งตื่น
ครับ
แต่ผมจะขยับไม่ได้
เออ
แล้วแต่ตาผมอะเหมือนโดนบังคับให้เปิดตา
เออ
ครับ พอผมโดนบังคับเปิดตาเนี่ยผมก็เห็นเป็นร่างโปร่งแสง
ครับ
เป็นผู้หญิง
โอ๊ย
ที่ใส่ชุด เหมือนชุดที่เราดูหนังไทยครับ
ครับ
หนังไทยโบราณอะพี่
เออ
จะเป็นชุดเหมือนล้านนาโบราณอะครับ
ครับ
แต่เท่าที่ผมเห็นใบหน้าอะครับ หน้าสวยมากครับ
เออ
ผมอะพอผมเห็นหน้าเขาโอ้โฮ ผมชอบผมก็เฮ้ยทำไมโอ้โฮผู้หญิงคนนี้ทำไมสวยจัง
เออ
แล้วเขาก็เหมือนเดิมอะครับพูดแบบไม่เปิดปาก
ครับ
เขาบอกผมว่า อะอันนี้เดี๋ยวผมถอดคำพูดวันนั้นเลยนะครับ
เออๆ
นายจ๋า
เออ
ช่วยเอา ฉันน่ะฉันอยู่ในกระจก ฉันอยู่มานานแล้ว
เออ
ช่วยเอาฉันน่ะย้ายออกจากตรงบันได ไปไว้ที่หิ้งพระได้ไหมจ๊ะ
ๆครับ
ฉันน่ะชอบฟังเสียงคุณตาสวดมนต์
เออ
ฉันอยากดู
ครับ
ครับพี่ เสร็จ
โอ๊ย
พอเขาพูดเสร็จผมก็แบบเหมือนผมตอบเขาแบบไม่เปิดปากว่าโอเคได้แล้วผมก็นอนต่อ
ครับ
พอวันรุ่งขึ้นผมรีบจัดการเลยครับตื่นมาสิ่งแรกที่ผมทำน้ำท่าไม่อาบรีบย้ายกระจกเลย
อืม โอ้โฮ แล้วหลังจากนั้นน่ะย้ายแล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนาะ
ทุกอย่างสงบครับ
แล้วทุกวันนี้กระจกบานนั้น ยังอยู่ที่หิ้งพระ
ยังอยู่ครับ
ที่ ในห้องพระเนาะ
ใช่ครับ
เออ แหม กระจกบานนี้มีลักษณะยังไงอะผมอยากเห็นอยากรู้มากเลยอะ
ได้เดี๋ยวผมแชร์รูปให้พี่เนตรดู
เอ อๆๆเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เนตจะลงในกลุ่มเนาะขออนุญาตน้องก๊อฟแล้วกันเนาะเพราะว่าเราฟังแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ย รู้สึกอยากเห็นกระจกอะเพราะว่าเราได้ยินอธิบายเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าก็เป็นความเชื่อแล้วกันนะแต่ว่าเป็นมรดกตกทอดที่คุณพ่อนะครับก็ได้มาแล้วก็มาตกทอดถึงน้องก๊อฟถูกไหม
ถูกครับ
เออนะฮะแล้วนอกจากกระจกนี่ยังมีอย่างอื่นอีกไหมน้องก๊อฟ
โอ้โฮส่วนใหญ่ผมอะ ด้วยความที่ผมเป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะครับ
ครับ
ผมส่วนใหญ่จะเจอที่ทำงาน
เออ นะฮะ
<chuckles> แล้วก็เพื่อนร่วมงานผมก็มักจะเจอที่ทำงานเหมือนกัน
เออ
<chuckles>
แต่ว่าที่พี่เนตรถามคือว่านอกจากกระจกที่มีอยู่เนี่ยแล้วยังสะสมของโบราณอีกเยอะไหมเออ
อ๋อ มีครับมีก็จะมี
เออ
ล่าสุดเลยที่เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวันศุกร์
ครับ ครับ
เข็มที่3
อืม
ก็จะเป็นพี่ เป็นหน้ากากเสือหน้าผากเสือสมิง
อืม
เป็นตะกรุด ที่ผมพกติดตัวอยู่ตลอด
เออ ครับได้มายังไงอะได้มายังไงน้องน้องก๊อฟ
อ่า อ่า อันนี้ได้มาจากผมอะไปขอแบ่งบูชามาจาก
อืม
พี่พี่ที่เป็นดาราท่านหนึ่งแล้วกันที่เขาเป็นฝาแฝดเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารทอง
อาๆ อ๋ออารู้แล้วรู้แล้วเออ
อา
อะโอเคโอเคก็
จริง ไปขอบูชามาจากแขนพี่เขา
ครับครับครับ ก็เป็นสิ่งที่เราเป็นคนรุ่นใหม่เนาะน้องก๊อฟเนาะแต่ว่าเรื่องของความเชื่อหรือเกี่ยวกับเซนส์ที่เรามีอยู่ มันก็ยังเกิดขึ้นได้ในยุคสมัยนี้ นะฮะเพราะสิ่งต่างๆเนี่ยมันติดตัวเรามาแสดงว่าน้องก๊อฟเนี่ยเป็นคนมีเซนส์แล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งต่างๆนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ ของโบราณต่างๆที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยบางทีเขาก็คุ้มครองเรานะ เขาก็เรียกดีเขาก็พูดจาดีนะฮะเขาก็ไม่ได้ไปทำร้ายเราแค่เขาอยากฟังเสียงสวดมนต์ เนาะ
ใช่ครับ
เออโอ้โฮน้องก๊อฟเล่าได้ดีอะเล่าได้ดีเล่าได้น่ากลัวแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เกิดเจอกับน้องก๊อฟเนี่ยมันต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อนะการที่เราทานเหล้าเนาะต้องบอกกันตรงๆเลยก็จะมีความเชื่อแบบนี้แหละครับก็คือเปิดฝาเหล้ามาก็จะรินใส่ฝานิดหนึ่งก็จะเทลงพื้น เหมือน เป็นความเชื่อแล้วกันให้เจ้าที่เจ้าทางให้โน่นให้นี่ใครที่เขาอยากกินด้วยแต่ทีนี้วันนั้นน่ะอาจจะลืม นะฮะอาจจะลืมแล้วก็อาจจะเสียงดังแล้วก็อาจจะมีคุณลุงที่เขาอยู่ตรงแท็งก์น้ำเขาก็อยากทานเหมือนกัน เนาะ
ใช่ครับ
เออเนี่ยครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น้องก๊อฟฝากไว้แล้วก็เดี๋ยวเรื่องต่อไปคาดว่าน่าจะมีแน่ๆถูกไหม
<chuckles> ด้วยความยินดีครับตรงนี้
เออเนี่ยครับน้องกอล์ฟก็เป็นน้องอีกท่านหนึ่งที่ติดต่อเข้ามาในรายการแล้วก็บอกว่าเออมีเรื่องเล่านะครับผมก็เปิดโอกาสให้ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นใครที่อยากจะมาเล่าในช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนเนี่ยยินดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวน้องกอล์ฟบอกว่าจะส่งรูปกระจก บานนี้มาให้ดูนะครับก็ดูกันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะแต่ว่าผม โดยส่วนตัวเนี่ยอยากเห็นนะอยากเห็นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ้าเกิดว่าน้องกอล์ฟส่งมาแล้วผมจะขออนุญาตน้องกอล์ฟนะโพสต์ลงในกลุ่มพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนเนาะ
อนุญาตครับ
อาโอเคครับก็วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณน้องก๊อฟมากๆนะเดี๋ยวมีสัปดาห์หน้าถ้าว่างเรียนเชิญเลยนะ
ได้ครับ
อาโอเควันนี้ขอบพระคุณมากๆนะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ